เอาละฮะก็อยู่กับผม Mtr Tkung อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Among Us นะครับ ก็เล่นกับคนไม่รู้จักนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกัน แต่ว่าก็มาเจอกันในเฟซเนาะ ก็วันนี้เรามาเล่นเกมจริงกันเนาะ เราไม่ได้มาเล่น เราไม่ได้มาเล่นอ่าใน Roblox ก็ใครอยากดูก็ไปชมกันเลย เอาละฮะก็อยู่กับผม Mtr Tkung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Among Us เนาะในแบบฉบับของตัวเกมต้นฉบับเนาะซื้อใน Steam เอานะครับ วันนี้เราก็อยู่กับใครไม่รู้นะฮะเต็มไปหมดเลย เพราะว่าผมเจอกันในเฟซเนาะคนไทยเนาะก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย อีกแล้วอะขออนุญาตเปิดไอ้นี่ก่อนเนาะอาจจะวุ่นวายหน่อยขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเฟซตรงนี้ก่อน อืมเสียงดัง อาจจะเงียบๆหน่อยนะฮะพอดีตั้งใจเล่นเกินไปนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดึกพอสมควร ใครเป็นฮะเนี่ย
เดี๋ยวนะ มีใครหลุดขำอ่ะ
นั่นสิฮะ
นะครับ
ใครหลุดขำอ่ะ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีข่าวหลุดขำอ่ะเมื่อกี้
กระโดดลงท่อครับฆ่าเพื่อนรักผมสีน้ำตาลตามเมื่อกี้ผมไม่เชื่อเขา
เราไม่ได้หลุดขำเลย
สีส้ม
เสียงเรา
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับกระโดดลงท่อ
ขอถามหน่อยนะฮะ หลุดขำนี่รู้ด้วยเหรอครับว่าเสียงใครอ่ะ
เออดิ
เป็นเสียงผู้หญิงอ่ะ
ใครหลุด
สีส้มโดดลงท่อเหรอครับสีส้ม
ผมได้ได้ยินเสียงผู้หญิง
สีส้มโดดลงท่อป่ะครับ
เปล่านะ
ปิดไมค์ไปเลยครับ
อะไรนะครับ
เปล่า
เอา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 ที่ลงท่อก่อนก็ได้คนลงลงท่อนี่
กระโดดลงท่อครับ
เออ
สีส้มครับกระโดดลงท่อ
ลงลง
ปุ๊บลงท่อปั๊บผมเจอ
ลงท่อตรงไหน
เอาเลยครับ
สีส้ม
สรุปสีไหนนะฮะ
ให้เขาแก้ตัวก่อนครับ อย่าเพิ่งไอ้นี่
เอาก็ถาม ก็ถามมาดี
อ่าผม
ผมก็ถามว่าฮะ
แก้ป่ะ
ก็อยู่ ก็อยู่ข้างล่างห้องไฟ
อ่าเราอยู่ห้องไหนวะทุกคน
เอ้าทำไมอ่ะเห็นเราโดดลงท่อ
เห็นครับฆ่าฆ่า
แล้วเดี๋ยว
เลยครับ
เดี๋ยวฆ่าเอาแล้วเธอ
ฆ่า สีน้ำตาลด้วย
เราแล้วแล้วคือเราฆ่าสองศพเลยเหรอ
เออ
ถ้าเออผมเห็น
ใช่นะฮะ
ผมเห็นสีน้ำตาลครับ สีเดียว
แล้วเราเหรอเห็นศพตรงไหน
ห้องไฟนะครับคุณนี่ผมเห็นนี่เนี่ยผมพูดถึงห้องไฟ
นายกดฆ่าหรือเปล่าเราถ้าเราเป็นเราก็ฆ่าได้แค่ศพเดียวเหรอวะเราจะฆ่าได้ไงสองศพ
ก็มีอีกคนนึงไงครับที่ฆ่าแต่ผมยังไม่เจอว่าจุดไหน
ศพนึงแต่อีกศพหนึ่งไม่ไม่เห็นไงใช่ไหม
แต่ผมมั่นใจครับว่าสีส้มแน่นอนที่แบบ
ที่แบบว่า
จ้วงจ้วง
จ้วงแล้ว
ผมผมเชื่อ
ใช้คำว่าจ้วง
แล้วก็ ลงเลยฮะ
ใช่หรือเปล่า
โอ้โหต้องใช่แล้ว
เห็น ก็ผม
เฮ้ย
ก็ผมพูดอยู่เมื่อกี้ว่าผมอยู่ตรงไหน
ชัดครับ อันนี้มันชัด ชัดมาก
อ่าสีส้มอยู่ตรงไหนนะฮะ
ก็ผมบอกว่าอยู่ผมผมอยู่ข้างล่างห้องไฟก็
เส้นผมถูก
ก็ผม
ครับ
ผมเห็นสีชมพูเดินขึ้นไปอ่ะ
ข้างล่าง
ใช่ครับ แล้วก็เจอคุณจ้วง
อืม
ไม่พอแทงแล้วก็เหยียบแล้วก็กระโดดลงท่อ
อืมอย่างนั้นเลย
ชัดมันชัดเกินครับ
อ่าใจเย็นนะฮะ มันจะเป็น toxic นะฮะ
ดูต่อได้ครับ ลองดูก่อน
ใช่ครับ
อืมอืมอืมตามนั้นจ้ะ
โอเคฮะท่านผู้ชมก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะฮะ ผมก็ระแวงเหมือนกันนะก็จะต่อยกันตอนไหนก็ไม่รู้ฮะ โอเค เราเอาขยะไปก่อนโอเค อยู่ตรงไหนนะทุกคน โอเคฮะ เราทิ้งขยะเสร็จแล้ว เราไปห้องแอดมินต่อ ห้องแอดมินล็อกฮะ แสดงว่าต้องมีการอนาตกรรมอนาตกรรมข้างในนี้แน่นอน เราจะแอบก่อนนะฮะ เดินเข้าไปฮะ ไม่มีคนตายนะฮะ แล้วไม่มีคนไอ้เนี่ย มีใครปิดไฟอีกแล้ว ปิดไฟเก่ง โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปห้อง โอ ทู ก่อน หึสีแดง ตาย
เจอศพที่ไหนอ่ะ
ที่ตรงที่ตรงเปิดไฟเลยครับเพราะไฟมันดับอยู่
เปิดไฟ
ผมกำลังจะมาแก้ครับแล้วก็เจอเลยครับ
ผมกำลังจะเดินไปห้อง
สีแดงนอนตายอยู่ที่เปิดไฟตรงที่จุดไฟเลยอะครับที่แบบว่าคัตเอาต์อะเออ
โอทูฮะ
อ่ามีใครเห็นอีกบ้างอ่ะ
ผม ผมสีเหลืองสีเหลืองอยู่ห้องขวาสุดข้างล่าง
ผมกำลังจะเดินไปห้อง โอ ทู ฮะสีน้ำเงิน
ไม่มีใครเดินมาเปิดไฟเลยเหรอครับไม่มีใครเดินมาเปิดไฟสักคนเลย
ทำ
ไฟมันเพิ่งดับ
ใช่ยังไม่ได้เปิด
ทำ quest
อะฮะ
ไฟเมื่อกี้
อยู่อ่ะ
เมื่อกี้มาจิ้มไอ้นี่อยู่ที่มันเป็นรูปหลายๆเหลี่ยมอะที่มันเป็นหลายๆอันให้จิ้มจิ้มจิ้ม
เออ เราอยู่ห้องโถงอ่ะเราดึงขยะลงทิ้งอยู่อ่ะ
ห้องโถง
แล้วเจอสีน้ำเงินบ้างไหมครับสีขาว
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยอ่ะ
เอาอีกแล้ว
ไม่เจอสีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้เลย
เพราะว่าตอนแรกผมเห็นสีน้ำเงินอ่ะดึงถังขยะลงด้านล่างเลยห้องโถงเหมือนกัน
ฮะ แล้วผมก็กำลัง
แล้วสีน้ำเงิน
ผมกำลังจะเดินไปห้อง โอ ทู ผมเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะเดินไปห้อง
ไปไหน
โอ ทู ฮะ แต่ผมไม่เห็นใครนะ
ทำไมถึงไม่ไปเปิดไฟอ่ะ
ทำไมถึงเดินขึ้นออทูอ่ะไม่ไปเปิดไฟถูกต้อง
ผมกำลังจะบอก
อ่า
ก็ผมบอกไปแล้วว่ามันเพิ่งดับไงฮะ
อืม
แล้วผมก็คิดว่ามันยังไงก็ต้องมีคนไปเปิดอยู่แล้ว ผมปกติผมก็ไม่ไปอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นออกซิเจนหรืออะไรเงี้ยผมจะไปอยู่ฮะ
<laughs>
คุณหัวเราะอะไรฮะ
ว้าว
แล้วคนนั้นที่หัวเราะกูยิ่งไปไม่เป็นเลยจะเอาไงดีวะเนี่ย
เนี่ยทุกคนไม่เชื่อเขาอีกแล้วว่ะทุกคนก็ดูเอาอะ
อืม
อืมทำไงดี
ผมโดนสามตาติดแล้วทุกคนเคยโดนมาแล้ว
ผีสามารถทำได้ทุกอย่างใช่ปะเมื่อกี้สีขาวก็เปิดไฟได้
ฮะ
ฮะ
ผีไอคนที่เป็นสามารถเปิดไฟได้ไหมครับเพราะว่าผมเห็นสีขาวก็เปิดไฟอยู่
คนที่เป็นเปิดไฟไม่
คือ
เปิดไฟไม่ได้ฮะ
ได้นะ
เพราะว่าเขาจะมีแสงสว่างอยู่แล้ว
ไม่ได้ใช่ปะ
คือคนอื่นจะมองมืด
แปลว่าสีขาวสีขาวไม่ได้เป็นเพราะผมมองอยู่ผมดูเขาว่าเปิดคัทเอาท์หรือเปล่าเขาก็เปิดเปิด
แต่คุณเห็นผมทิ้งขยะก็แสดงว่ามัน
เขาเปิดจนเห็น
ผีสามารถกดคัตเอาต์ได้ครับ
ไม่ใช่ผมแล้วนี่ฮะ
อ้าวผีทำได้เหรอ
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นสองฝั่งอ่ะมันสามารถกดได้
ของฝั่ง
Immortal กับตัวบุคคลปกติอะสามารถกดคัตเอาต์ได้
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ยังไม่ใช่สีขาวแล้วเมื่อกี้ก็เห็นสแกนมือรอบที่แล้ว
อ่าผมคุณคุณเห็นผมทิ้งขยะอยู่ก็แสดงว่าไม่ใช่ผมละสิฮะ
โอ้ย
เพราะว่าผีไอ impostor ทำ
ใคร
quest ไม่ได้นี่ฮะ
ปิดโหมดถังขยะไปใช่ปิดโหมดขยะไปใช่ปะ
อะไรนะฮะ
อะใครเห็นใครเห็นใครทิ้งขยะ
ผมเห็นยืนตรงด้านล่างอะครับแต่ไม่รู้ว่าทิ้งขยะหรือเปล่าเพราะว่ามันนิ่งเหมือนกับ
อ้าวเรียบร้อย
คนสีน้ำตาลตรงนั้นก็คือเห็นอยู่ตรงหน้าหน้าภารกิจอ่า
ผมจะบอกจะบอกให้นะฮะ ถ้าสมมติว่ามีคนทิ้งขยะฮะ
ก็คือ
มันจะเห็นออกไปข้างนอกยางเลยฮะ
ไอ้ถ้าเขาปิดมันจะไม่เห็นครับ ก็เหมือนใน
แต่แต่ผมยังเห็นอยู่ฮะ
ตาสีน้ำตาลเขายืนสแกนก็ไม่เห็น
แต่ว่าตอนนี้สีสีเหลืองเงียบฮะ
ก็เห็นคนเดียวไงครับ ถ้าคนอื่นไม่เห็น
สีเหลืองอยู่นี่ห้องขวาล่างป้ายความผิดเหรอ
ฮะห้องขวาล่าง
ห้องขวาข้างล่างอ่ะขวาสุดอ่ะ
ผมไม่อยากทายผิดแล้วว่าเมื่อกี้ผมทายไปแล้วว่าแป๊กว่า
ผมผมอยู่ข้างบนกำลังจะเดินไปห้อง โอทู
เราคุยเอาแล้ว
อ่ะ
เราไม่ได้อยู่ห้องใกล้ห้องไฟเด้อ
ห้องขวาล่างก็ขวาล่างก็เดินไปได้อยู่นะ
ใช่ฮะ
ใช่อยู่สิบห้องที่มันอยู่ใกล้ๆ
จากห้องไฟอ่ะ
storage แต่ไม่ได้อยู่ตรง storage
ไม่ทันแล้วล่ะครับไม่ทันแล้ว
ก็คงจะต้อง skip แล้วฮะ
ไม่ทันแล้ว
โบสถ์อะไรอ่ะ
ระวัง ใครไม่ผม skip เอา
skip ฮะ
เอ้า
อาฮ่า <laughs> ทำไมถึงโหวตผมล่ะฮะ
ก็ตอบน่าสงสัยที่สุดแล้วอะ
ระวังตัวครับรีบวิ่งด้วยใครที่ไม่ได้เป็นอะ
สีน้ำเงินน่าสงสัยนะ
ผมอีกแล้วล่ะฮะ
ระวังตัว
ทุกคนผมว่ามันต้องมีใครนั่นผมว่าสีเหลืองว่ะไม่รู้ว่ะ
ยังเล่นกันอยู่ไหมครับ
ลองครับแค่
เล่นอยู่ครับ
โอเคครับ
อ่ะทุกคน มันอยู่ตรงไหนวะ ผมไม่กล้าอยู่กับสีสีเหลืองอะไม่ไว้ใจสีเหลืองอะดูดูจะได้เป็นพยานด้วยฮะว่าเราทำสีเหลืองอะสีเหลืองผมไม่ไว้ใจสีเหลืองอะ ผมว่าชัดแล้วล่ะฮะ ผมเห็นสีเหลืองเดินไปกับสีชมพูล่าสุดฮะ
สีเหลืองอยู่ซ้ายสุดครับ
นั่นแหละฮะ ศพศพตายตรงข้างล่างห้องแอดมินฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ศพตายตรงข้างล่างห้องแอดมินฮะ สีชมพู ตอนแรกผมเห็นสีเหลืองอ่ะเดินไปกับสีชมพูฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับผมเดินแยกมาครับคุณใส่ร้ายแล้วครับ
สี อ้าวแต่เห็นล่าสุดใช่ปะคือสีเหลืองอยู่กับสีชมพูเหรอ
ใช่ฮะ ตอนตอนเดินลงไปไอตรงวิทยุฮะ ใช่ไหม เขาเรียกวิทยุใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ครับผมอยู่ซ้ายสุดครับผมไม่ได้เดินมาสีชมพูนะ
ไอตรงคลื่นสัญญาณนะฮะ แล้วผมก็เห็นคุณอยู่กับสีชมพูอ่ะ
ผมเดินมาคนเดียวนะ
แล้วผมก็ขึ้นไปข้างบนเพราะผม
เหมือนตอน
quest เสร็จแล้ว
เออคือตอนห้องสัญญาณพวกเราอยู่กันหมดเลยใช่ปะสี่คนอ่ะ
ใช่
ใช่แล้วเราก็แยกไปด้านทางด้านขวา
ผมเดินขึ้นไปข้างบนน่ะ แล้วคราวเนี้ยผมจะเดินลงมาข้างล่างก็มีคนล็อกประตู แล้วผมเดินลงมาได้อะ ผมก็มาเห็นอ่าสีชมพูตายฮะ แต่ตอนก่อนผมก่อนผมจะออกจากห้องสัญญาณน่ะ ผมเห็นอ่าสีเหลืองอยู่กับสีชมพูฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตอนนี้ผมอยู่ฝั่งซ้ายสุด
อ่ะทุกคน
ฝั่งห้องเครื่อง
หนึ่งในนี้มีคนโกหก
ไม่รู้ว่าแต่ผมสงสัยสีเหลืองสุดละ เพราะผม
ผมว่าสีฟ้าไม่สีน้ำเงิน
<laughs>
ทำไมถึงคิดว่าเป็นสีน้ำเงินและสีเหลืองขอเหตุผลหน่อย
เพราะสีน้ำเงินเหมือนป้ายความผิดให้ผมเลยเพราะผมเดินมาคนเดียว
มันก็เป็นไปได้นี่ฮะ ที่คุณจะเดินเดินข้ามไปแล้วก่อนผมจะลงมามันผมก็ต้องรอประตูที่มันล็อกอยู่ คุณก็สามารถเดินไปทางซ้ายได้
คุณเจอสีสีชมพูที่ไหนคุณเจอสีชมพูที่ไหน
ผม ผมเจออยู่ข้างล่างห้องแอดมินฮะ
หน้าห้องแอดมิน
ถ้าจะเอาตรงๆมันก็อยู่เกือบเกือบกลาง
ไม่ใช่แล้วผมไม่ได้เดินมาทางห้องแอดมินผมเดินมาทาง cafeteria
คาเฟ่ที่เหลือ
เมื่อกี้ผมทำ quest อยู่ห้อง cafeteria แล้วผมก็เดินมา
อืม
อันนี้ผมไม่รู้นะทุกคนว่าใครเป็น
ว่าไงอ่ะ
แต่ผมสงสัยสีเหลือง แต่ถ้าไม่มีคนโหวตมันก็ต้องตายอยู่ดี
ถ้าไปทางห้องแอดมินไม่ใช่ผมแล้ว
ไม่รู้ฮะ แต่ผมโหวตคุณเพราะว่ายังไงก็ต้องมีคนตายฮะ ถ้าสมมติว่าไอ้ไม่โหวต
อืม
ผมว่าคุณน่ะ
ต้องโหวตอ่ะใช่
อันนี้แล้วแต่เลยฮะ
คุณอาจจะฆ่าแล้วก็ป้ายความผิดให้ผมหรือเปล่า
แล้วแต่เลยฮะอันนี้
เพราะผมทำ quest อยู่ห้อง cafeteria แล้วผมก็เดินมาทางซ้ายมือ
แล้วแต่ฮะ เออใช่ แล้วคุณทำไมเดินไปตรงนั้นเร็วจังอะ
อ้าวผมทำ quest อยู่นะ
จบจบ
โอ้แม่งคอยดูนะทะเลาะกันเอง
จบแล้ว
จริงทะเลาะกันเองเฉยเลยอ่ะ
คุณควรจะรู้ตั้งนานแล้ว
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่
สีขาว
เมื่อกี้นะแม่งไอ้หา
ผมเห็น
ปุ๊บ
ผมเห็นสีเหลืองกับสี
ขอหน่อยครับผม
คือสีส้มเราขอโทษ
สีขาวมันปาดคอผมครับ
น้ำตาลเดินมาพอดี แล้วชมพูแม่งยังเดินมาอีกอ่ะ
ช่วยเลยนะน้ำตาล
สีเหลืองฮะผมขอโทษนะ
สีชมพูคุณคุณเห็นศพสีแดง
ผมไม่รู้ไง
คุณควรจะรู้ตั้งนานแล้วนะครับ เขายืนอยู่ตรงที่ดาวน์โหลดตั้ง สิบหก วินาที ทั้งที่อย่างมากอะต้องเสร็จภายใน สิบสอง วินาที
ผมไม่ได้สังเกตไงฮะ
แต่เห็นสีขาววิ่งตามสี
ผมผมใครใครทำอะไรผมจับเวลาหมดครับ
ใช่สีขาว
โหด
quest ไหนที่ผมจับเวลาหมดครับ อย่างมากมันถ้า quest ดาวน์โหลดเนี่ยอย่างมากก็ สิบสอง วิครับ อันนี้เขายืนเป็น สิบหก วิเลย